อ้อย ต้องเป่าไอ้นี่ใช่ไหม มารับฉันหน่อย โอ้โห สั่นสะเทือนไปแปดเก้าโลกขนาดนี้ เดี๋ยวศัตรูมันก็รู้ตัวหมดหรอก คืออันนี้ก็เป็นรูปกาน้ำชานะคะ เราก็กำลังจะไปดื่มชากับ เอ่อ แมทแฮทเทอร์ หรือว่าคนทำหมวกนั่นเอง อ้อย ทำไมมันดูน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยอะ อู้ ไปแล้ว Hatter Domain
The Hatter's Domain, almost as I remember it.
Appearances, as you know better,
อ่ะอีเมลนี่อีกแล้วเหรอ
can be deceiving, Alice. Much has changed since your last visit.
Doctor Bumby says change is constructive, but different is good.
อ๋อ เป็นปราสาทของ แมทแฮทเทอร์อะนะ อีคนทำหมวกอะนะ
Different denotes neither bad nor good, but certainly means not the same.
เออ ดู เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เสียงอะไรอะแกได้ยินเสียงอะไรไหม
Find the Hatter, Alice. He knows more about different than you.
But does he know more about the difference between bad and good?
เฮ้ย อีแมว ว้าย
I think friends, Alice.
มันโจมตียานฉัน อีแมว
You're as random
ทำอะไรสักอย่างสิ
and entirely confused as you ever were.
โอ๊ย
I've managed without you so
แล้วแล้วแล้วแบบนี้ยานเราจะตกไหมเนี่ย
Return to whatever hovels home to you. I'll call if I need you.
แต่แต่ฉันต้องการ แกนะอีแมว
Predictably right.
อย่า เพิ่งไปไหนนะ
It's not a question of being Alice, it's when. Now hold on, and as they say, be luck.
อ่ะ กวนตีนอีก นี่ นี่ยานมันจะล่มแล้วนะ เอ้า อีนี่ อ๋อ โอ๊ย อาย โอ้ย เจ็บมาก
I've made more graceful entrances.
โอ้ย
I suppose I must be
เอ๊ะ ทำไมชุดฉันเปลี่ยนไป อ่ะ
broken.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เราจะต้องโดดไปตรงนี้ใช่ไหม ทำไมมันดูน่ากลัว ชุดก็เปลี่ยนไปด้วยดูสิ ก็ช่างเถอะ โอ๊ย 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 สูงสูง โอ๊ย ฉันบินได้ โอ๊ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ความทรงจำ อ๋อ พ่อกับแม่ใช่ไหม เป็นพ่อกับแม่ของฉันใช่ไหม เนี่ยเหรอปราสาทอีคนทำหมวกอะ ทำไมมันดูหลอนๆยังไงไม่รู้อะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรฮึดฮัดฮึดฮัดเหมือนเสียงจมูกหมูเลยอะ ต้องเปิดอีนี่ใช่ไหม เปิดแล้ว เวลาเปิดนี้ผมก็จะปิวสลวยนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ซันซิลไว้ในตัว อ่ะ อีนั่นอีกแล้วอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ไหนมาดูสิ โอ้ยมาดักรอเลยเหรอ เฮ้ย นี่แน่ ไม่ได้แดกกูหรอก นี่นี่นี่ อืม อย่ามาแหย่มกับฉัน ลึบ โอ้ย ค่อยๆร่อน ค่อยๆร่อน ใจเย็นๆค่ะ ได้ทุกคนค่ะ นี่แน่ ไอ้เหี้ยกูจะตกเองนะเนี่ย อ้อย เสียวนะ <laughs> อยู่ที่สูงๆแบบนี้เสียว โอ้โห โรงงานนรกปะเนี่ย อ่ะ สับสวิตช์ดูก่อน โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไก่ย่าง หิวไก่ย่างอยู่พอดีเลย ใช่ไก่ย่างหรือเปล่านะ นี่แน่ เดี๋ยวมาทำซ่าแถวนี้นะไอ้หนู อ๋อ มันย่างไก่ เอ้ย ไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่ไก่ย่าง มันเป็นเอ่อ นกฟลามิงโก้ย่าง ตายละ อันนี้ต้องตัวเล็กเข้าไปใช่ไหม เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย มาจากไหนวะ นี่แน่ นี่แน่ จำทริคได้ จำทริคได้ เออ เออ หัวขาดเลยมึง ปิงอีกแล้ว อีพวกนี้ก็ขยันใส่ปิงไว้ในกล่องนะ นี่แน่ เราต้องเก็บฟันหล่อให้ครบนะคะ <laughs> ทำไมต้องเป็นฟันก็ไม่รู้ อ่ะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ดูน่ารักกว่านี้ ไปกันเถอะ ต้องเข้าไปในตัวปราสาทใช่ไหม นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ อ้าว เหี้ยมีอีกตัว เสียวตกนะเนี่ย เราตกได้ปะ อ๋อ ฆาตกรสาวโรคจิต ยาย่าอินวันเดอร์แลนด์ เอาล่ะ เราต้องเข้าไปในปราสาทนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แต่เหมือนปราสาทนี้มันจะโดนยึดนะ ใช่ไหม โอ้ย ค่อยๆลง ค่อยๆลง ชุดไม่โปเลยอ่ะ แต่ก็ดูไม่กระโรกกระโสแบบเดิมแล้วอ่ะ นี่ นี่ นี่แน่ มาดักรอกูเลยเหรอ รักกูมากไหม รักกูมากมั้ง <laughs> มาดักรอเลยทีเดียว อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม อ้อย ฉันเซียนค่ะ ฉันเซียนไม่ต้องห่วงเรื่องกระโดด อ้อย ค่อยๆลงนะ อ๋อ มารับด้วย มารับด้วยเหรอ มารับ มารับ มารับเหรอ มารับ นี่แน่ หัวขาดเลยมือ ขอบคุณที่มารับค่ะ แต่คราวหลังไม่ต้อง ฟันทอง เรียบร้อย อ๋อ โอ้โห นี่ไง เหมือนเราจะเข้าใกล้ทางเข้าปราสาทไปทุกทีแล้วนะ คือ อึ๊บ อ่ะ โดดลงได้พอดีเลย ฮึบ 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 โอ้ย ผมพริ้วสวัย เสียงอะไร ไม่น่าไว้ใจ เสียงไม่น่าไว้ใจอีกแล้ว มาต้อนรับครูอย่างดีแน่นอน ดูแบบนี้แล้ว นั่นไง ไม่ต้องรับต้อนรับดีขนาดนี้ก็ได้เกรงใจ นะคะ ไม่ต้องต้อนรับดีขนาดนี้ก็ได้พี่ ฉันเกรงใจ นี่ อุ๊บ อุ๊บ ทำอะไรมึง อืม เผลอใช่ไหม ตายหมดยัง อืม เก็บฟันมันมาให้หมด อะไรอีกล่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อ เปิดทางให้เรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บฟันก่อนนะ ขอเก็บฟันก่อน เสียงจมูกหมูมาจากไหนอะ เสียงคอกคอกคอกอะ มีจมูกหมูแถวนี้หรอ <laughs> ไม่มีหรอก แต่ ตัวพวกนี้มันมาจากไหนอะ อยากรู้ นี่แน่ มาขัดขวางฉันดีนัก อุ๊บ นี่แน่ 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 หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม ทางไหนวะ ทางนี้หรอ ทางนี้หรอ เนี่ยมันมีเสียงจมูกหมูนะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย แต่เรายังไม่เห็นสักอันเลยอะ มันลอยอยู่บนฟ้าแน่เลย อ๋อ ค่อยๆลงนะคะนิ่งๆ เอ๊ะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อล่ะ อ๋อ เราต้อง โอ้โห งานช้างอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย เสียวอ่ะ โอเค ถูกปะ ถูกใช่ไหม อ๋อ เรามาเอาความทรงจำเฉยๆ นี่ โอ้โอ้ลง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  ลงนิ่มๆหน่อยสิ เหมือนต้อง เปิดอีนี่ปะใช่ไหม อ่ะ เปิดจีก็ผมปลิวเป็นปลาหมึกเชนะอินางอาริส นี่ไงทางนี้ ฮึบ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  อ๋ออ๋อถึงถึงถึงโอ้ยเสียว ไปทางไหนอะเนี่ย ไปทางไหน อ๋ออ๋อเสียวเสียวเสียว อ๋อ ถึงปะถึงใช่ไหม เออ อู้อู้อู้ตายแล้วโอ้เสียวเสียวเสียว เสียวอะไรตั้งหนาเนี่ยฮะ รู้ไหมกูเสียว เนี่ย เสียงจมูกหมูมาจากไหนอะเห็นแล้วขัดใจ อยากยิงอะ ไม่เห็นมีเลย ช่างมัน นี่เราเข้ามาในตัวปราสาทได้ยังเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยปิง มามึงมา นี่ไง นี่ปืนพริกไทยนะ อย่ามาแหย่มนะยะจะบอกให้ เฮ้ย เห็นท่าถือมีดไหมเนี่ย เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย ใครเข้ามาจะสับเละนะ ไม่ได้ขู่นะ อ๋อ ไกลไกลขนาดนี้เลยเหรอ ต้องโดดไปใช่ไหม ฮึบ โอ้ยร้อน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  อ๋อนี่ไง อีหมู ก็ว่าอยู่ อ่ะ แล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ยเธอ อ๋อ มาเก็บของตรงนี้ก่อน เอ๊ะ แต่นี่มันก็เข้ามาข้างในแล้วนี่ เฮ้ย อะไรอะ ปีศาจ iPod ปีศาจกาน้ำชามีตา ตายละ โอ้ยเฮ้ย อะ โอ๊ย นี่ อ๋อ เราต้องฟันตามันนะฮะ ตามันคือจุดออก อ๋อ มันเดือดแล้ว มันเดือดแล้ว นี่แน่ ลูกตากระจุยเลย โอ้โห นี่เป็นปราสาทกาน้ำชาปะเนี่ย ตายห่าน โอ้ยมันยิงน้ำชา มันจะยิง มันยิงน้ำชาได้ด้วย โอ้ โอ้ยตายแล้ว อุ้ย มีอีกตัวเหรอ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันยิงน้ำชาได้อ่ะ นี่แน่นี่แน่ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้ย อยู่ไหนวะ เราต้องรีบขึ้นไปกำจัดมันนะฮะ ก่อนก่อนที่มันจะกำจัดเรา ถูกต้อง นั่นไงมันอยู่นั่น ไว้ อุ๊ยตายแล้วเกือบไป นี่รอกูก่อน ไม่ต้องรีบกูมาแล้ว อยากยิงกูนักใช่ไหม ฮะ ว้ายสองตัวเลย อีเหี้ย โอ้ยตายแล้วโอ้ย อ๋อตายแล้ว อีพวกนี้นี่ ฉันบอกโหแล้วนะ ตายแล้วตัวหนึ่งหมวก ว้าว อีนี่กูไม่ได้อยากดื่มชาไม่ต้องเอามาเออมาให้กู โอ๊ย นี่ เจ็บตานักใช่ไหมฮะมึง อ๋อมึงอีกตัวใช่เออเออนี่ หน้าหันเลยอีเด็กบ้า ตกใจหมดเลย โอ้ย ทำไม part นี้บู๊หนักอย่างนี้ล่ะคะ
Through the window, by the window, that's where I'll be. Come tiptoe.